จะเป็นพระเป็นอุบาสิกาก็ตามเพราะว่าเป็นพระเป็นอุบาสิกาในนามแค่นั้น ไม่ใช่พระแท้ไม่ใช่อุบาสิกาแท้ เหมือนที่เคยพูดให้ฟังบ่อยครั้งถ้าพระศีลไม่เต็มก็แสดงว่าพระไม่เต็มบาท อุบาสิกาศีลไม่เต็มก็คืออุบาสิกาไม่เต็มบาท ดูเข้าใจอย่าง พระเจ้าไม่ได้สอนให้พวกเราออกนอกลู่นอกทางนี่ สอนให้พวกเราเดินทางที่ถูกต้องดีงาม เสมอต้นเสมอปลายที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาความพอดีตามธรรมตามวินัย ถ้ามีความเคารพแล้ว แน่ใจตายใจว่าไม่มีใครกล้าผิดพระวินัยหรอกแม้แต่เล็กๆน้อยๆถ้าเป็นของแท้ เหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้า ถ้าพวกเราไม่รักษาก็จะรักษาท่านว่า เดี๋ยวศาสนาอื่นศาสดาอื่นจะตำหนิตีเตียนพวกเราว่าศาสดาตัวเองจากไปแล้วหลักธรรมหลักวินัยจางหายมันคอนบุรี เห็นไหมล่ะของแท้ย่อมที่เป็นอย่างนั้น ไม่มีใครกล้าที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยหรอกนอกจากพวกพระอลัชชีเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยเท่านั้น หรือจะเอายังไง มาสอนกันเอายังไงมาเทศให้กันฟัง เทศให้คนอื่นสร้างบุญสร้างกุศลแต่ตัวเองเป็นเปรตในเพศพระเหลือง สร้างคนอื่นสอนคนอื่นให้เขาทำคุณงามความดีให้มีศีลมีธรรมให้กลัวบาปเออให้ละบาปบำเพ็ญบุญและตัวเองละบาปบำเพ็ญบุญไหมล่ะ คำสอนการกระทำมันต่างกันละฟ้ากับดินนั่น ไม่มี ในพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เห็นไหมพุทธเจ้าตรัสเนี่ย ถ้าพวกเธอไม่รักษาก็จะรักษา เมื่อเราตถาคตเป็นผู้บัญญัติหลักธรรมหลักวินัยเราตถาคตก็ยังรักษา เทิดทูนไว้ปกป้อง นี่พวกเราไม่ยอมแม่ล่ะ เพราะว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นพระวิเศษวิสู นั่น ลองพิจารณาดูพูดนี้เพื่อ ยังพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงด้วยธรรมด้วยวินัยไม่ได้พูดเพื่อตำหนิตีเตียนว่ากล่าวตักเตือนผู้ใดหนึ่งผู้ใด นั่น เราพูดเพื่อความสามัคคีที่ธรรมที่วินัยเท่านั้น เราจึงพร้อมเสมอไง และจะเป็นต้นไม้ต้นสุดท้าย เราจะเป็นมนุษย์คนสุดท้าย หรือเป็นพระรูปสุดท้ายที่ปกป้องพระพุทธศาสนา